โอ้ เฮ้ยเช็ดยังมา เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยยังมาพี่ฮะ AB-fishing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ่อแล้วครับผม บ่อลุงทอน นี่ครับเจ้าของบ่อครับลุงทอนอยู่ข้างหลังนี่เลยครับ แต่ก่อนเมื่อผมเข้าบ่อเนี่ยเกือบสิบปีนะครับผมไม่ได้มานะครับแกก็มีเหตุผลว่า เก่งเกินหรอครับป่าเข้าทีเดียวนะจำกับอู้ได้อยู่นะในวันนั้นนะ ป่าเข้าทีเดียวแล้วก็คนอื่นมาเพิ่นไม่ได้ป่ากันเพิ่นก็ไม่ค่อยมานะครับผมก็เลยไม่ได้มานะครับผมแต่วันนี้มารอปริมนะทางทอนอนุญาตเนี่ยแมตช์พิเศษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเวลาครับผม นี่ทีมงานนะครับผมนะพิกมี่ จะได้เต้นกันไหมเนี่ย รุ่นเนาะ นี่นาเอกนะครับผม ตัวดาวไล่ทางนั้นนะครับผมมั่นใจกันนะ
ครับไส้เดือนไส้เดือนเต็มบุ๊ก
เฮ้ย ฮะ
สวัสดีครับ
นี่ครับนี่นาเอนะครับโอ้ตอนนี้ก็คนทำเหยื่อเลยนะ มีกับมีเหยื่อมาแจกอ่ะ
มีครับมีครับมี ขึ้นเบิร์น
เอ๊ะคือเหมือนว่าไม่ได้ไม่ได้นะต่อนะครับ
มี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  ในกล่องมันมี
ครับผม
นี่
ในกล่องไม่เจ็บ
ไปรอเวลานะลุงทอนกี่โมงครับผม
แปดโมงครึ่งว่ะ
แปดแน่กี่ว่าแปดโมง
เออก็รอว่าแปดโมงครึ่งอ่ะเขา
แปดโมงแปดโมง
ฮะ
อืมเออแปดโมงแปดโมงปุ่นมาบุละอันนี้น้ำแม็กนะครับผม
เอาไล่ทั้งนั้นเลย
นี่ครับน้ำแม็กครับผม
ครับผม
แหมแม็กฟิชชิ่งช็อปนะครับอันนี้ก็จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาครับ
โอ้ปลิม
โอ้วันนี้ใส่เสื้อ เอฟ ดี เอ็ม มากันเด้อ กลุ่มดังในอดีตมาเดียวมาดัง หัวหน้าทีมยุบ มั่นใจครับแม็ก
ฮะ สภาพอากาศอีผมมั่นใจได้
โอเควันนี้น้องทอนจัดแมทพิเศษนะครับผมตีปลาลิม ครับตีปลาลิม ที่บ่อมันมีอยู่สามบ่อนะครับแต่ผมยังไม่เห็นเนี่ยสองบ่อนะอยู่ตรงไหน แต่นี่ก็อยู่บ่อหน้าอยู่โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไอ้เบิ้มนะครับประธานกลุ่ม พี เอ ดี เชียงใหม่เลยนะครับผมวันนี้มาโอ้ไม่ได้ปักกันจะเหมือนไหนเบิ้มเนาะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับสบายดี
มั่นใจกันปะเนี่ย
ได้เล่นครับ
ได้เล่นเนาะ
ครับผม
น้องธันวาต้องได้กินปลานะครับวันนี้
ลูกฉันต้องได้กินปลา
อ่า โอ้เนี่ยครับทีมงานแบบคนนั้นน้ำมิมครับผม
สวัสดีครับ
โอ้มาไก่เลยได้
ครับโลกเมืองเปล่า
ลูกมือเปล่าโอ้ไหจูมาหมูเด้อ นี่นัชเชษนะครับผม ปดโทแม่แตงนะครับมาไก่กันนะครับผมสวนสมบูรณ์มั่นใจก็ครับ ฮะ
ไอ้เบิ่มว่าตัวเดียวก็เอาแล้วอ่ะ
เออแต่ปลาบึกมันฮือนะกิโลร้อย
ครับ
เอาอ่ะสักตัวป่ะ
เอาครับ แม่ตัวที่กินกินนะเส้นเอหมดละ
ครับอันดับแรกนะครับผม แต่วันนี้ฟ้าปิดนะครับฝนอ่อยนะครับ มันมีแสงก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองเล่นก็ดี เบ็ดที่ใจวันนี้ครับหกฟุตหกนะครับ เบ็ดก็ ค่อนข้างอ่อนนะครับผม พี อี หนึ่งจุดห้า ของ Hunter นะครับ ยามเจ้าลองเล่นก็ดีก่อน อนุญาตให้เออเอาออกก็ปลาหลิมปลาบูแล้วปลาดุกสามอย่างนะครับผมปลาอย่างอื่นห้าม แต่ปลาบึกโอ้สนั่นเลยครับผม อ่าเริ่มครับผม ไปลองกระดีวะเจ้า โอ้โหโก้กล้องจะไปอย่างนี้ โอ้โหเซ็ตต่ำขนาดเซ็ต
มันตามนะป่าม
แม่นก็ ใช่เหรอแม็ก ไม่ ไวจังวะ โธ่ ปลาบึกมหาศาล <laughs> นาเชียดโดนแล้วครับผม นาเชียดโดนละแม่นเหรอ ไปดูกันไปดูกันไปดูกัน นาเชียดโดนแล้ว สวนสมบูรณ์ส่งเข้าประกวดนะครับ ไปดูกันไปดูกันไปดูกัน
อ่า
แม่นเหรอ
แต่มันพอค่อยวิ่ง
แต่แต่ท่ามันแม่นนะ
แม่น
การการ เนี่ยเนี่ย รุ่นกับครับเอาแมนปลาลิมก็ โอ้ยังไม่ใหญ่อีก
ผมว่า ห่างมาสวาย
ฮะ
ห่างนะ ห่างห่างปลาสวาย
รุ่นกันครับผม ฮะ ไม่ใช่เหรอไปอ่ะน่ะ บ้าบ้าเว้ย โอ้แซมบ้าครับ โอ้แต่ที่จริงแซมบ้าเนี่ยมันก็สูบมันมาสูบเหยื่อแหละ
ปลาบ้าตักกับตักปล่อยเลยปล่อยเลยอย่าตั้งในมือฮอนเอาให้หมด
โอ้บ่ไหวเว้ย ใส่งามนะครับแต่ไม่ใช่ปลากิมปนมือ โอ้ เกือบเกือบสองโลนะครับ เจ้าปล่อยเรือไว้ลากินด้วยกัน ครับผมน้ำปิ๊กได้มาแล้วตัวแรก กินนอนนี่
นอนครับ
โอ้ตัวแรกของน้ำปิ๊กครับตัวแรกของบ่ออะไรกันน่ะไม่ใหญ่เนาะเกินกิโล
โอเค
อ่าเยี่ยมเลยครับผม
ต่อไป
โอ้เด็กโดนแล้วครับผมดูปูดโอ้ โอ้
ขนาดไหน
โอ้ใหญ่
โอ้
ในคอด้วย
นะ โอ้อันนี้นะกินยังน่ะ
นอน
นอนมั้งล่ะ
เบิกเล่ครับ
วันนั้นบานะก็นอนนะ
โอ้ตัวนี้รู้เกิ่งมีเนาะยาวขนาด
บาหน้านอนอ่ะ
ไหนเขาได้อ่ะ
เออบาที่ ลืมเจอบาเอ
มาเออ่ะเอว่าไง แผนสองก็มาครับผม นี่เลย ใช้ของเต้เลยครับ แผนสอง ใช้ก็ดีแล้วมากินนะครับ แต่เพื่อนๆที่ได้ได้ดอนยาง เดี๋ยวผมลองดู ไป ลุยครับ เจอกเลย เตะเจอกเลย ไปแล้วครับ ตอนนี้ไปแล้วนะครับผมสัญญาณด้วยความรุนแรงครับผมเออ ลุดไว้ ฮิวดอกจี้อ่ะ เออลุดครับผม โอ้ได้เช็ดเต็มตัว โอ้ ยังสนับสนุนเหมาะนี่ครับ โดนกี่ตัวสองตัว
สองครับ
เน็ตเน็ตเน็ต โอ้ อุดหนึ่งปลาบูก็มาแล้วครับผมมันใจอย่างตีวะ เออ ยังมาเก่งกะ ในโซนน่ะเหรอ โอ้โห นี่ครับผม กินอย่างดูก่อนดูก่อน เหยื่อไอ้อย่างน่ะว้ายมันมีบ่เฮ้ย โน่นเหรอ โอ้โหเน็ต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 เป็นโลกันนะเนี่ย ของปูดเลยได้
ครับผม
เอาน้ำมิ้มได้แล้วครับ ครบอย่างน่ะตัวเนี้ย เนี่ย
กิโล
กิโลอืมครึ่งโลโอเค ไปแล้วครับผมไปแล้วครับเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหจีแตกซะวะโอ้ อย่างน่ะตะภาพก็อย่างน่ะ ฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ เออ เออแล้ว เนี่ยน่ะ เออ เออมาแล้วครับ เออปูดโตเจ็บป่าสักคำเว้ย เนี่ยน่ะเออ โอ้โห เลอะไปเถอะ ดอง บ่าลงกระดีมกันลุย น้าอามครับไม้จะได้เหรอเนี่ยน่ะ
ขายหวยครับ
พ่อก็นึกว่าประจอมป่า โอ้โหระดับเสอามนะครับผม
<laughs> ทำมา
ขายหวย
โอ้ช่วงนี้มัน
อืม
อยู่ยากครับ
วิกฤต เศรษฐกิจโควิดนะคะเนี่ยเนี่ย
แม่นแม่นแล้วครับ
โอ
อื้
โอ้โหเน็ตเนี่ย
มเมียให้มาขายครับผม
เน็ตเนี่ยโอ้เมียบนิงหักขนาดได้ โอ้แม็กโดนแล้วครับแม็กโดนแล้ว โดนแล้วครับเอา อีนี่ว่า โอ้ เออ ผิดคิวเอ้ยโอ้
เปาะในทางเลื่อน
โอ้ เฮ้ย โดนอย่าพลิกฮะ ปวดข้อ
มันเหมือนต้องอีกอ่ะ
โอ้โหโดนแล้วครับผมโดนแล้ว
เยอะมาก
โดนแล้วโอ้พลิกโดนแล้วครับผม แม่นว่ะพลิก
ผมบึกกว่าเรานะ
ฮะ
บ้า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 
เออบ่ะยังน้อยก็ได้เยอะบ่ะ
เออโอ้โหปลาลิมใหญ่กะ
ทุล่า
มีนะปลาลิมอ่ะ
ย้อน
พลิกโดนแล้วครับผม มาแล้ว
ว่ารู้
โอ้โห
มันบอกวิ่งต้องกระตุ้นมันหน่อย
บันเทิงเกิด
มันครับ
กลางบ่อครับ
มันเป็นยังเดี๋ยวมดหลอดแล้วเดี๋ยวฟันจึงหลอด
โอ้ โหเจออย่างนี้เลยเหรอ
วิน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 
ยี่สิบนาทีผ่านไป
วิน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 
โอ้โห ปวดโค โอ้ไอ้นี่สัวขนาดเว้ย
คนไม่เยอะมันจะเข้าไหม
ก็ปื้นขึ้นเหมือนแต่ว่ามันยังโดนอยู่วะ
อืม มาละ อืมมันน่าจะถึงสิบโลนะครับตัวนี้ปลาบึกเกี่ยวหาง โอ้เสียวไว้ปิ๊กเบาๆหน่อยเบาๆกัน
ผมวายด้วยที่บึกเหรอ
บึก
ไม่กินไง โอ้ยระวังเป็ดพอพอ
เอากีมออกก่อนละ
เป็นตาใส่กันดี
ประมาณ หกเจ็ดโลนะครับประมาณนั้นนะพี่นะ โอเค เจ็ดแปดอยู่เนาะ เอาปล่อยไปนะพี่เนาะ เบาเนาะ เชื่อ
ลำมันยาวอยู่อะ
อุ้ย อย่าหมูเอาให้กัดละห้าศูนย์ละ ห้ามออกละห้ามศูนย์ละอืมอืมฮะอ่ะมาพลิก เฮ้ยเดี๋ยวจะมา
นี่มันยังไม่หล่น
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่ามาพลิกฮะอุ้ย อุ้ย ศูนย์ละงัดไปโอ้เนี่ย ฮะเอ้ยเอ้ย ศูนย์ละ
กินด้วยผมนะแก
ใจเอ้ย
ตะกี้มันยังไม่หล่นป่ะ ปลาบ้ากะ ลึกแล้วกะ
บึกเดินตัวเดียวก็แบบเอพวกเยอะเว้ยอะพลิก
ใช่นะมันคงตัวนะของปลานะ บึกน้อยมีหรอ
เอเดินมามุมแม่เอ๊ะ มามาเอพลิกเดินมามุมแม่เอเดินมามุมแม่
อันเดียวกันนะกะ
อันเดียวกันหมดละ
เออเหนียววันกันนี่ปุ๊บนี่
โอ้ ครับ ยี่สิบนาทีผ่านไป มาแล้วครับผมยอมละ โดนทำตัวพิษคิวตลอดแล้วครับโอ้เอาตุ่มสุ่มต่อได้ป่ะ
ยาวขายอำหลานนี่
ฮาละ
ตั้งหัวครับตั้งหัวครับ
อื ม
หางบ่เฮ้ย
พัวนี่มาถึงสิบเนาะตัวเนี้ย
ถือ
ฮะ
กว่ากะ
โอ้ฮะกว่ากะ
ว่า
กว่า
โอ้เอาโต๊ะปูนปั่นกันดีกว่า
ไอ้ยา
ครับ
โอ้โหตัวนี้
น้องยุทธไทยยุทธไทยภาพนิ่งครับ
กว่าสิบ
แล้วไทยหุบ ยุทธ
กว่าสิบเนาะเอ๋เนาะสิบกว่าปลายหน่อย
ครับผม
อ่า
อ่
สิบ
ยุท
า
ปลายแล้ว
ธเหรอเข้ากล้อง
นี่ไปหามันเหรอ โอ้ เฮ้ยเช็ด เช็ด คิดปืนไหมอ่ะ เฮ้ยติดหน่อยติดหน่อย เฮ้ย เฮ้ยติดหน่อยเดี๋ยวติดหน่อยเดี๋ยว เฮ้ย ยาย แตกแล้ว บาบู โอ้แตกแล้วแตกแล้วเย้ โอ้โหนี่ครับผมกว่าจะได้ครับผม โอ้โหเป็นโลเลย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เปิดมาเก็บละ
อุ้ยฮะแหมติ้วคืออะไรกัน
จะรุดแล้วเหรอ
มันได้ได้ได้ก็เลยมันติดเยอะเหรอ เลย อ้าว หิมปาก
เรียบร้อยหนึ่งเหมาะขนาด
เฮ้ยตัวมึงเอียดอะมั้ง เดี๋ยว เมนูเนาะ
หนึ่งจาน
อืมโหเยี่ยมกี่ตัวละ
ห้าแล้วครับ
ห้าว้าวผู้นำ น้ำปอโดน โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เต็มหน้าผาก
โอ้โหมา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  มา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  โอ้ ไส้งามอยู่เด้อ โอ้โห ครึ่งโลโอ้ยเนาะ
โอ้อยู่อยู่ด้วย
ตัวแรกอะ
ตัวแรกเข้านี่ กำลังแตก
สมควรเก็บเวลาแล้วครับผมตอนนี้
เออมันมันได้สองอะไรพระบัว
กี่โมงละพิกสามโมงเนาะ
สามอะไร
อ่าประมาณสามโมงนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ
มันน้ำบาแล้วนะใจนะ
เอ๊ผลงานนักเชษนะครับโบดโต
เอาไปขึ้นถังเลยเหรอ
กี่ตัวนะห้าตัว โอ้บะบูสามก็ดี ไหนแล้วมีไหนแหม
นี่สอง
ปิ๊ก ฮะนี่สองโอ้นี่ตายแล้ว โอ้เก่งจ้ะ
เออนี่ยึดตาย
ตาย
ตายครับ
อ๋อมันลืนนะ
อันนี้แปดครับแปด
นี่ได้อ่ะ กี่ตัว
แปด
แปดยัง
แปดตัว
ป่าไปเลย นี่มินิเอ็มสี่ครับ อืมมืออาชีพตั้งนั้นน่ะ นอนได้
พี่ใจเราอยู่เหรอ
อื ม
นี่ว่าป๋าบอกทอนอย่างนี้อ่ะเฮ้ย
โอเค ว้าว ว้าวโตมาโตปุ้งข้าหมูแล้วเว้ย โอ
วิทย์ระบาด้ก็รู้เลย
โซ่ ลึกขนาด ผมในวันนี้เด้อ ถือว่าโออยู่ไม่ปามครับ นี่ สองตัวครับผม ลิมนี่ก็เป็นโลนะครับ แล้วบูก็โล ฮ่าโอ้ยครับผม ก็จบทริปในวันนี้ครับทริปเอ่อตีปลาช่อนตีปลาลิมมาวันนะครับสองร้อยบาทตีบ่อลุงทอนนะครับผม ก็โอ้ถึงก็มันกันอยู่นะครับผมอ่ะแยกย้ายครับผมทริปหน้าจะไปกันที่ไหนก็ ก็กระดิ่งรอเลยนะครับผมทริปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ